เคครับ สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับผมที่กำลังติดตามผมอยู่นะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ผมก็อยากจะมาระบายความในใจนิดหน่อยนะครับคือแบบโอ้โห อะไรก็ไม่รู้นะ คือแบบว่าผมเนี่ยโง่หรือว่าดวงไม่ดีกันแน่นะทุกคน แทงบอลออนไลน์อ่ะทุกคน สัปดาห์ที่ผ่านมาแทงบอลไป 5 คู่เว้ย แม่งตาย 4 คู่เสมอคู่เดียว ไอ้เหี้ยกูงงเลย มันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยกูงงมากเลยเนี่ยคู่แรกเลยนะที่ผมเล่นไปเป็นคู่แมนยูกับเลสเตอร์แมนยูกับเลสเตอร์กูก็เอาละแมนยูต่อครึ่งลูกเองพักไป2อาทิตย์มาแน่นอนแรงมาต้องมีมันต้องไงอ่ะคิดว่าแบบมันต้องกระหายชัยชนะแล้วแบบทีมใหญ่เจอกันอ่ะมันต้องแบบมีใครแพ้มีใครชนะแล้วเราคิดว่าแมนยูแม่งชนะแน่นอนแล้วก็กดแมนยูไปคู่แรก ไอ้สัตว์เอ้ยผลเป็นไงแพ้ 4-2 โอ้กูว่าเอาแล้วกูไอ้เหี้ยเปิดหัวมาไม่ดีเลยแมนยูก็ตายไปละคู่หนึ่งคู่คู่ที่2ก็เป็นคู่ระหว่างลาซิโอกับอินเตอร์มิลานก็เตะบ้านลาซิโอแล้วผมก็ไปเช็ค เขาเรียกว่าอะไรสถิติก็ลาซิโอ3นัดหลังเนี่ยเสมอ2แพ้1ไม่ว่าจะในบ้านหรือนอกบ้านส่วนอินเตอร์ชนะรวดมา3ตาเสมอ1กูก็เอาละอินเตอร์ฟอร์มดีกว่าต่อครึ่งลูกด้วยกูก็กดอินเตอร์ไปไอ้สัส ผ่านมาครึ่งแรกอินเตอร์นำ 1-0 โอเคสบายใจละคู่2ไงมาแน่ละอินเต็มแน่นอนครึ่งหลังผ่านไปแป๊บเดียวไอ้เหี้ยตีเสมอ 1-1 เอาแล้วกุมขมับแล้วไอ้เหี้ยโดนอีกแน่เลยแล้วแบบคือพอเตะครึ่งหลังได้แป๊บเดียวลาซิโอมาตีเสมอเป็น 1-1 แล้วก็ก่อนหมดเวลาก็ซัดลูกที่2ไป 2-1 จบเลยคู่2ก็โอ้ยเหี้ยอะไรวะไอ้สัสคู่ที่2ก็เสียไปละนี้ก็มาคู่ที่3คู่ที่3เนี่ยผมก็กดเบนฟอร์ดกับเชลซีไปกดเชลซีไป1ลูกเพราะว่าเชลซีมันต่อลูกหนึ่ง คู่นี้ก็จบที่ 1-0 เชลซีอุตส่าห์นำอย่างไวเลยอ่ะก็แบบจบที่ 1-0 เพราะเบนฟอร์ดก็ฟอร์มดีอ่ะแต่ว่าผมก็คิดว่ามันน่าจะสู้เชลซีไม่ได้นะผมก็เลยกดเชลซีไปผลก็ออกมาก็ชนะแค่ 1-0 ก็จ้าวไปคู่ที่3ทีนี้ ผมก็นอนแล้วแหละไอ้เหี้ยคือแบบคืนนั้นแม่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลย บอลต่อไปก็ตายกดบอลรองไปก็ตายเหี้ยกดสูงก็ยิงต่ำกดต่ำก็ยิงสูงไอ้เหี้ยกูก็เลยพักเลย ก็พักมาวันอาทิตย์ทีนี้ก็เติมเข้าไปใหม่คู่ที่4ไปเล่นบอลไทยไอ้เหี้ยระหว่างสิงห์เชียงรายกับเมืองทองคู่ที่4กูก็กดไปซะ กดสิงห์เชียงรายไปในบ้านเพราะว่าคิดว่าสิงห์เชียงรายกูก็ไม่รู้นะกูก็ไม่ได้หาข้อมูลแบบว่าอะไรแต่กูก็รู้แค่ว่าสิงห์เชียงรายมันก็แบบเก่งในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเมืองทองไปดูสถิติเมืองทองก็แบบว่านอกบ้านก็เต็มที่ก็เสมอชนะ 1-0 อะไรเงี้ย ก็เลยว่า สิงห์เชียงรายต้องมาแน่นอน เตะไปสักพักหนึ่งปึ๊บปึ๊บเมืองทองเหลือ10คน กูเอาละสิงห์เชียงรายมาแน่เลย11คนเมืองทอง10คน สบายละ ทีนี้ก็เตะไปไอ้เหี้ยฟอร์มทำไมถึงเชียงรายแม่งห่วยจังวะไอ้เหี้ยแม่งคนก็เยอะกว่าไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้โอกาสยิงแม่งยังไม่มีอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย11คนโอกาสยิงยังไม่มีลุ้นไปครึ่งแรก จบไปฮะครึ่งหลังเดี๋ยวแม่งแก้เกมมาก็ยังมีโอกาสไงเพราะคนยังเยอะกว่าก็ลุ้นแค่ลูกเดียวด้วยเตะไปสักพักใกล้จะหมดเวลาแม่งก็ยิงไม่ได้ไอ้เหี้ย70นาที80นาทีไอ้เหี้ยไม่ก็ยิงไม่ได้ สักพักเมืองทองก็โดนใบแดงอีกหนึ่งเว้ยอ้าว มึงเหลือ9คนละไอ้นี่สิงห์เชียงรายถ้ามึงยิงไม่ได้นะไอ้คือแบบโอ้โหกูไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันอะในบ้านตัวเองแล้วก็แบบไอ้เหี้ยเขาเหลือ9คนนั่งลุ้นไปไอ้เหี้ยลุ้นลูกเดียวไงสักพักไอ้เหี้ยเมืองทองแม่งมายิงนาทีสุดท้ายไอ้สัตว์เอ้ยเสมอกูก็เสียอยู่ละไอ้เหี้ยเมืองทองยังมายิงอีก จบเลยไอ้สิงห์เชียงรายโอ้โหไอ้เหี้ยรอบหน้า ต้องสวนละไอ้เหี้ยหรือว่าดวงผมมันไม่มีอะวะ ผมก็ไม่เข้าใจเลยหรือว่าผมแทงโง่เองวะส่วนคู่ที่5ก็เล่นคู่บาร์เซโลนากับบาเลนเซียไปแต่ผมได้ไปกดลองบาเลนเซียไงเพราะว่าผมคิดว่าบาร์ซ่าช่วงนี้แม่งไม่น่า จะยิงถึง2ลูกไงเพราะว่าราคามันต่อ 1.5 ใช่ป่ะผมก็ เลยลองบาเลนเซียไปผลออกมาก็บาร์เซโลนาชนะไป 3-1 ก็เรียบร้อยแต่ผมไม่ได้ดูหรอกคู่นี้ผมมาลุ้นตอนเช้า ก็กลายเป็นเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแทงบอลไป5คู่แม่งไม่เข้าสักคู่เลยเหี้ยเจ้าคู่หนึ่งโอ้โหผมนี่แบบว่าควรเลิกไหม ผมก็ไม่ใช่ว่าพวกดูบอลไม่เป็นนะผมก็เล่นบอลเล่นอะไรดูบอลดูอะไรมาก็นานแล้วแหละแต่ว่า ผมก็ไม่เข้าใจว่ะไอ้เหี้ยทำไมแม่งไม่โดนเลยวะไม่โดนสักคู่เลยวะ ใครเป็นบ้างบอกผมบ้างนะใครเป็นบ้าง กดลองแม่งกดบอลเล่นบอลต่อแม่งบอลลองเข้าไอ้เหี้ยกดสูงแม่งยิงต่ำกดต่ำแม่งยิงสูงไอ้เหี้ยเอ้ย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มาระบายแค่นี้แหละคือแบบน่าจะหยุดยาวไปอะไม่รู้ว่าเกี่ยวกับดวงหรือว่าผมแทงโง่กันแน่นะก็โอเคใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับกำลังจะ300 Subscribe แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมีอะไรเรื่อยๆผมก็ลงไปเรื่อยนะ มี10คนก็ดูกัน10คนนี่แหละ <laughs> โอเคครับบ๊ายบาย